หน้าแบบไหนฉีดฟิลเลอร์ jawline ไปก็ไม่ได้ว่าจะสวยขึ้น บางคนฉีดไปก็ขี้เหร่กว่าเดิม หรือบางคนฉีดไปก็ไม่ได้ผลนะคะ แบบแรกคือพวกที่ฉีดไปแล้วก็ไม่ได้จะสวยขึ้นค่ะ บางคนขี้เหร่กว่าเดิมค่ะ คืออะไรคะ พวกที่หน้าเหลี่ยมอยู่แล้วค่ะนะ พวกกรามใหญ่ๆ กรามก็ใหญ่ๆเหลี่ยมๆอยู่แล้ว ยิ่งบางคนโหนกใหญ่ๆร่วมด้วยค่ะ เธอไปฉีด jawline ให้ jawline มันชัดขึ้นค่ะนะ กรามเธอยิ่งดูชัดขึ้นนะคะ บางคนนี่นะ ใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มันมาฉีดจอที่มันมาฉีดตรงอีนี้ด้วยอะค่ะ ที่มันมาฉีดตรงโหนกแก้มด้วยอะค่ะ ที่ฉีดเป็นตัว C อะค่ะนะ ซึ่งหน้าเดิมเธอก็กรามใหญ่โหนกใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ทำกรอบหน้าให้ชัดอีกนะคะ เธอก็จะขี้เหร่ลงค่ะ นอกจากไม่ได้สวยขึ้นแล้ว และยังขี้เหร่ลงด้วยค่ะนะคะ ยิ่งคนไทยชอบหน้าเรียวหน้าเล็กหน้ายุงค่ะ ไม่ได้ชอบหน้าโหนกหน้าใหญ่ เธอก็จะยิ่งดูสวยน้อยลงค่ะ เว้นแต่ว่าเธอเป็นสายฝอค่ะ เธอก็จะสวยแล้วก็สวยมากขึ้นไปอีกค่ะนะคะ ต่อมาคืออะไรคะ คนที่ไม่ควรฉีด jawline นะคะ ก็คือคนที่อ้วนๆนะคะ เนี่ยเหนียงใหญ่ๆเนี่ยกองๆอยู่แถวๆนี้นะคะเข้าใจไหมอ้วนๆเหนียงใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ค่ะนะฉีด jawline ไปฉีดไปก็ไม่เห็นผลค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไขมันเธออะมันมาบังนะฉีดไปฟิลเลอร์มีแค่1ซีซีเล็กนิดเดียวแค่นี้ใช่ไหมคะเนี่ยมีแค่1หลอดอ่ะ1ซีซีบ้าง 1.5 ซีซีบ้างนะคะ แต่ไขมันเธอมากองตรงนี้นะคะ หนักๆหนาๆใหญ่ๆฉีด jawline ไป อีไขมันเธอมันก็บังฟิลเลอร์หมดค่ะ ฉีดไปก็ไม่เห็นผลอะไรนะคะ ฉีดไปก็เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาคืออะไรอีกคะ คนที่กระเปาะห้อยใหญ่ ๆ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยกระเปาะอย่างนี้ใหญ่ๆเลยค่ะยุ่ยๆเลยค่ะนะคะ แล้วหนังยานๆเลยค่ะนะ ฉีดไปก็ฟิลเลอร์ก็หายหมดค่ะ อีหนังๆเหนียงๆยานๆนี่ค่ะบังหมดค่ะทำให้แบบเปลืองยาเปล่าๆค่ะ ฉีด jawline ทีหนึ่งก็ใช้3 cc 4 cc นะคะ ก็ยิ่งหมดเงินเยอะนะคะ ไม่ว่าจะใช้พวกแคลเซียม หรือใช้เป็นแคลเซียมผสมไฮยาอะไรค่ะ มันก็ไม่ได้ผลอะไรดีค่ะ ทีนี้ พูดแต่ว่าเคสไหนที่ฉีด jawline แล้วมันไม่สวยนะคะ แล้วเคสไหนที่ฉีด jawline แล้วมันสวยคะเคสที่ฉีด jawline สวยค่ะ คือหน้าที่ lean ๆอยู่แล้วเหมือนหน้าฉันอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเหมือนหน้าที่มัน lean ๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า jawline เนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดมาก ต้องการเพิ่มความคมชัดของกรอบหน้า ก็ถึงจะใส่ฟิลเลอร์ตรง jawline เพิ่มตรงนี้ค่ะนะ หน้าก็จะดูสวยขึ้นนะคะ เห็นไหมหน้าเดิมมันก็เรียวอยู่แล้ว มันไม่ได้เหลี่ยมนะ เพราะว่าฉีดโบครามมาแล้ว เติมฟิลเลอร์คางมาแล้ว เติมฟิลเลอร์ขมับมาแล้ว หน้ามันยก หน้ามันเรียวอยู่แล้วค่ะนะ ทีนี้ต่อมาอีกคนหนึ่งคืออะไรคะ บางคนไม่จำเป็นจะต้องฉีด jawline นะคะ ที่หน้ามันดูกรอบหน้าไม่ชัดเพราะว่าหน้ามันห้อยค่ะเธอนะ บางคนอีกกรอบหน้ามันไม่ชัดเพราะว่าหน้ามันห้อย เธอต้องทำยังไงเธอต้องฉีดฟิลเลอร์ยกหน้า ยกตรงไหน ฉีดฟิลเลอร์ขมับ ยกแนวนี้นะ ยกแนวนี้ขึ้น ยกแนวนี้ขึ้นนะคะ หน้ายกขึ้น เห็นไหม ดึงขึ้นกรอบหน้าก็จะชัดขึ้น เติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาหน้าแก้ม ดึงขึ้นแนวนี้นะคะ ยกขึ้น กรอบหน้าเธอก็ชัดขึ้น หรือบางคนต้องฉีดยกหน้าก่อน แล้วค่อยฉีด jawline กรอบหน้าเธอถึงจะชัดค่ะ